เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
ผู้มีปัญญาพึงกำจัดมลทินของตนทีละน้อยทุกขณะโดยลำดับ เหมือนช่างทองกำจัดสนิมทองฉะนั้น
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเราอยู่ที่วัดปัญญานันทารามนะคะ
อยากบอกว่า
เราได้รับโอกาสมาสนทนากับพระมหาบุญชูทิตะปุญโญกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ได้เดิน
เมื่อวันเสาร์เรากำลังติดตามอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะเพราะว่า วัยเด็กสามเณรตัวน้อยๆอายุ13
15
15นะจ๊ะครับปี 2513 ก็คืออายุ
15 15 ใช่ใช่
15 มาอยู่ที่วัดสวนโมก
15
แล้วก็หาบน้ำก่อน หาบทั้ง2 ปีซึ่งพระอาจารย์บอกว่า เป็นคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสที่บอกว่าเหงื่อคือน้ำมนต์
ใช่
เราก็ ไม่มีน้ำมนต์ก็คือน้ำตาออกแหละ <laughs> ใช่ไหมเจ้าคะ
ถ้าเหงื่อไม่ออกน้ำตามันก็จะออกเป็นคำที่ลึกซึ้งมากโยม
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ก็ลึกซึ้ง
เจ้าค่ะ
มันเป็นการยิ่งเราทบทวนไป ย้อนไปนะเราภูมิใจว่าเราคือส่วนหนึ่งที่ได้ทำงานสนองงานของท่าน
เจ้าค่ะ
เป็นความภูมิใจลึกๆของอาตมา
เจ้าค่ะ
เพราะว่าท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยโยมท่านมีอยู่อย่างหนึ่งนะท่านเป็นดูเหมือนกับท่านเป็นพระที่มีชื่อมีเสียง ยิ่งใหญ่นะแต่ว่าท่านมีความเกรงใจแม้แต่กระทั่งสามเณร
อ๋อสาธุ
ท่านไม่ได้คิดว่าท่านเป็น พระที่มีชื่อเสียงมีคนรู้จักทั่วโลก
เจ้าค่ะ
ท่านมีความเกรงใจแม้กระทั่งสามเณร 2-3 เดือนแรกที่ไปอยู่นะท่านอาจารย์พุทธทาสท่านยังแข็งแรงท่านจะมีการอบรมสามเณรทุก15 วันวันพระใหญ่ ตอนนั้นสามเณรมีทั้งหมด8รูปอาตมานี่คือเล็กที่สุด
เจ้าค่ะ
ถ้าอาจารย์พุทธทาสอบรมพระอบรมสามเณร8รูปมีอยู่ประโยคหนึ่ง ท่านพูดเตือนว่าอาตมาจำตั้งแต่วินาทีนั้นมาจนเดี๋ยวนี้ <coughs> ท่านบอกว่า พวกเธอเนี่ยอย่าเป็นคนดีเพราะโอกาสทำชั่วมันยังไม่ให้ แต่เมื่อไหร่ที่โอกาสทำชั่วมีแล้วพวกเธอไม่ทำนั่นแหละพวกเธอเป็นคนดี
อ๋อ
คำนี้อาตมาจำตั้งแต่นั้นจนเดี๋ยวนี้ว่าโอ้
อ๋อ
คือมันมาดูว่าบางครั้งมาพิจารณาตัวเองนะ
เจ้าค่ะ
บางครั้งที่เราคิดว่าเราดีมันจริงไม่ใช่
เจ้าค่ะ
อย่างเช่นเราไม่ขโมยของคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพราะเราดีอาจจะเพราะมันยังไม่มีไม่แน่ใจว่ามีคนเห็นหรือเปล่า
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อาตมารู้สึกอย่างนี้
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ก็เลยว่าจริงจริง
อืม
หลายที่เราไม่ทำร้ายใครนี่นะเป็นเพราะว่าเราเมตตาหรือเปล่าไม่ใช่บางทีเพราะเราอาจจะสู้เขาไม่ได้
อื
เลยทำทีเหมือนเมตตาคือคิดพิจารณาตัวเองนะไม่ได้ว่าคนอื่น
ม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็เลยประทับใจคำนี้มาจนเดี๋ยวนี้เพราะว่าบางครั้งที่เหมือนเราดีเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันยังไม่เปิดโอกาสให้ทำชั่วแต่ถ้ามันเปิดโอกาสแล้วไม่ทำนะ
อืม
นั่นถือว่าดีจริง
เจ้าค่ะ
อาตมาประทับใจคำนี้แล้วก็จำมาจนเดี๋ยวนี้
เจ้าค่ะ
เป็นคำพิเศษก็แล้วที่แปลกคือท่านไม่เคยพูดไอ้ประโยคนี้อีกเลย
อ๋อ
แล้วมีอีกประโยคหนึ่งโยม <coughs> อันนี้เล่าไปซะเลย การทำงานที่นั่นเนี่ยโยมมันบางครั้งมันมีเสียงบ่นเหมือนกันจากคนที่มาเห็นแล้วไม่เข้าใจ คล้ายๆกับว่า หลอกให้พระเณรทำงานหรือเปล่าคำว่า
อืม
การทำงานคือการปฏิบัติธรรมเนี่ย
เจ้าค่ะ
<coughs> อาจารย์พุทธทาสบอกว่า รู้นะว่าพวกเธอเนี่ยทำงานหนักนะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเราไม่ต้องการแม้แต่กระทั่ง ความขอบคุณหรือขอบใจถ้าว่าลองฝึกไว้สิทำอะไรให้ใครแล้วอย่าไปคิดว่าต้องให้เขาขอบคุณขอบใจแล้วรู้สึกเป็นยังไงช่วงแรกอาตมาเป็นนะ เช่นไปส่งของให้โยมเวลาโยมมาพัก
เจ้าค่ะ
แล้วโยมทำเฉยเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดเหมือนกัน แม้คำขอบใจสักคำก็ไม่มี
เจ้าค่ะ
<laughs> แต่พอได้ยินอาจารย์พูดคำนี้เนี่ยรู้สึกมันโล่งใจไปเลยนะทำแล้วทิ้งเลย
อืม เจ้าค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนมีหน้าที่อยู่อันเหมือนกันเวลามีแขกมาเนี่ยพาแขกไปส่งที่พัก บางทีก็ช่วยหิ้วของไปด้วยเวลาโยมที่อายุมากหน่อยอาตมาก็ช่วยแบกเพราะเรายังเป็นสามเณร
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ตอนหลังๆนี่สบายใจพอนึกถึงคำนี้ไม่ต้องการแม้แต่คำขอบคุณขอบใจทำแล้วทิ้งไปเลย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ พระอาจารย์แบกหาบน้ำ2 ปีแล้วก็อยู่ในห้องฉาย หนังใช่ไหมเจ้าคะ7
ฉายหนัง
ปี
7 ปีทำหน้าที่ทั้งเปิดไฟฟ้าด้วย
เจ้าค่ะดู
ไฟฟ้าที่นั่นไม่ใช่สับสวิตช์ต้องหมุนเครื่องเพราะว่าใช้เป็นเครื่องปั่นตอนนั้นไฟฟ้ายังไม่เข้าไปถึงไฟหลวงอ่ะ
อ๋อ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ต้องปั่นเองตอนโน้นนี่ล้ำยุคมากโยม
เจ้าค่ะ
ทันสมัยพอๆกับจังหวัดสุราษฎร์เลยใช้มีเครื่องปั่นไฟในตัวมีโยมเขาถวายมา
เจ้าค่ะ อื ม พระอาจารย์เจ้าค่ะตลอด7 ปี เปิดทำหน้าที่เหมือนเดิมทุกวันแบบนี้เนี่ยมีอะไรเป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจหรือว่าการทำงานหรือว่ามีความคิดอะไรในตรงนี้ที่ทำให้เราทำเจ้าค่ะ
อาตมาก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันมันมีความรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่เขามอบหมายมาแล้วเราต้องทำก็ทำด้วยความที่
เจ้าค่ะ
อย่างนี้นะโยม ที่นั่นนะไฟฟ้าจะปิด4 ทุ่ม
เจ้าค่ะ
แล้วก็เปิดอีกที ตี 4
ตี 4
อาตมาเนี่ย เปิดตอนหัวค่ำ 6:30 ติดเครื่องแล้วก็4 ทุ่มก็ดับเครื่อง
เจ้าค่ะ
พอ ตี 4ก็ ลุกขึ้นมาเปิดเครื่องยนต์อีกทีแล้วก็พอ6 โมงเช้าก็ดับเครื่องก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ ทำด้วยความสนุกนะโยมมันสนุกมันอาจจะเกี่ยวว่าเรา
อืม
เป็นเด็กที่ก็ไม่เชิงบ้านนอกนะอาตมาก็อยู่ในเมืองนะที่จังหวัดสงขลาอาตมาเป็นคนจังหวัดสงขลา
อ๋อเจ้าค่ะ
แต่ว่ามาเจอเครื่องมือแบบนี้ที่สวนโมกเนี่ยรู้สึกทึ่งเหมือนกันเพราะไม่เคยเห็นเครื่องฉายหนังใกล้ชิดแบบนี้มาก่อน
<laughs> เจ้าค่ะ
ที่บ้านสมัยก่อนเนี่ยมีแต่หนังขายยา แต่นี่ที่สวนโมกเราได้แตะเครื่องฉายหนังได้แตะเครื่องฉายภาพนิ่งสวนโมกนี่มีแม้แต่กระทั่งไอ้ที่เขาเรียกว่าโปรเจคเตอร์
อ๋อล้ำสมัย
กระทรวงศึกษาเป็นผู้ถวายตั้งแต่ปี
เจ้าค่ะ
05 โยมอาจจะไม่ทราบนะ
เจ้าค่ะ
ห้องฉายของสวนโมกมี air condition ด้วยติดตั้งแต่ปี
อ๋อ
05 ยี่ห้อแคเรีย
<laughs>
ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าแอร์หน้าต่าง
เจ้าค่ะ
สมาตื่นเต้นมากเพราะไม่เคย
อืมอืม
เห็นของพวกนี้
อืม
สนุกมากโยม สวนโมกเนี่ยมีการทำภาพสไลด์เพื่อฉายให้คนดูเนี่ย
เจ้าค่ะ
แต่ว่าการผลิตส่วนมากจะอยู่ที่กรุงเทพคุณวิโรจน์ศิริอัตจะเป็นผู้จัดทำให้
เจ้าค่ะ
คุณวิโรจน์สำนักงานธรรมบูชาเป็นคนจัดทำให้
อ๋ออ๋อเจ้าค่ะเจ้า
แล้วก็หาคนบรรยาย สมัยก่อนเนี่ยท่านอาจารย์พุทธทาสจะห้ามอยู่อย่างหนึ่งว่า เวลาฉายสไลด์ที่เป็นภาพปริศนาธรรมนะหรือว่าแม้กระทั่งฉายหนังเนี่ย ที่ไม่มีเสียงนะห้ามพากย์เอง ท่านบอกว่าที่ห้ามพากย์เนี่ยกลัวว่าจะรู้เท่าไม่ถึงการไปพากย์สิ่งที่มันไม่เหมาะสมเข้า อาจารย์พุทธทาสเนี่ยจะระมัดระวังไอ้เขาเรียกว่ากิริยามารยาทของพระค่อนข้างมากนะ
เจ้าค่ะ
การพูดการจาเนี่ยถ้าท่านได้ยินท่านจะเรียกมาเตือน
อืม
ห้ามพูดจาครับผมกับโยมนะเป็นพระนี่ท่านไม่อนุญาตให้พูด
อ๋อ
ครับผมกับโยม
เจ้าค่ะ
ไม่ได้ให้ใช้อาตมาเท่านั้น
อ๋อ อ๋อเจ้าค่ะ
หรือเจริญพรตบท้ายห้ามพูดครับผมซึ่งทั่วไปเขาไม่ห้ามแต่ที่นั่นห้าม
อ๋อ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่จะเล่าให้ฟังที่อีกประโยคหนึ่ง คือตอนนั้นเนี่ยคนเริ่มมาสวนโมกเยอะแล้วโยมเพราะว่า ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยโยมอาจจะไม่ทราบท่านมีชื่อเสียงมานานเลยนะ
เจ้าค่ะ
รายการทีวีสมัยนั้นเนี่ยมาถ่ายทำที่สวนโมกเยอะมาก เช่นรายการของช่อง 5 สองข้างทางรถไฟอาตมาจำได้เพราะมาถ่ายอยู่หลายครั้ง
เจ้าค่ะ
BBC ยังเคยมาเลยปี 2518
อืม โอ้โหเ
ฝรั่งยกกองมาถ่าย
จ้าค่ะ
ทำที่สวนโมกเลย คนเริ่มมามากที่นี้ห้องน้ำเริ่มไม่พอท่านอาจารย์พุทธทาสก็เลยให้ทำห้องน้ำขึ้น จะมาจำไม่ได้ว่ากี่ห้องอยู่ที่ข้างสระนาฬิเก นะ
เจ้าค่ะ
นั่นน่ะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้มันมีปัญหาคือตอนนั้นการวางท่อน้ำเนี่ยยังไม่สะดวกมาก ก็เลยใช้วิธีขนน้ำ จากลำธารเนี่ยหิ้วมาใส่ในห้องน้ำมันเป็นช่วงแรกนะ
เจ้าค่ะ
ช่วงหลังก็มีการเดินท่อมา
เจ้าค่ะ
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งในช่วงการอบรมสามเณรเนี่ยอาจารย์พุทธทาสบอกว่าทราบนะว่าพวกเธอเนี่ยเหนื่อยทำงานน่ะ แต่ที่นี้ให้เธอคิดให้กว้างๆว่า ตักน้ำใส่ส้วมทำอย่างนี้นะหนึ่งขันเนี่ยไม่ใช่ให้เฉพาะคนที่มาใช้ส้วมใช้นะให้คิดถึงว่าคนทั้งโลกเขาใช้น้ำขันนี้ <laughs> อาตมาคิดว่าแหมท่านอาจารย์นี่มันเวอร์ <laughs> พูดอย่างนี้นะอะไรน้ำขันเดียวใช้ทั้งโลกคือตอนนั้นยังไม่เข้าใจความหมาย
เจ้าค่ะ
ก็คิดเอาอย่างนั้น
เจ้าค่ะ
คือลึกๆนะเข้าใจว่าท่านเจตนายังไงแต่เรายังทำไม่ได้โยมบางทีก็มีการกระทบกระทั่งในการทำงานอันนี้เป็นเรื่องปกติ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มาเข้าใจตอนโตแล้วทั้งนั้นนะโยม
เจ้าค่ะ เราได้ยินได้ฟังที่พระอาจารย์เล่าแล้วคงอยากตามต่อเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจาก การหาบน้ำนอกจากอยู่ในห้องฉายหนังแล้วท่านมีฝีมือในการถ่ายภาพด้วยและท่านถ่ายภาพได้เยอะมาก เราจะกลับมาติดตามกันต่อไปนะคะที่นี่ค่ะเรายังอยู่ที่นี่ชีวิตไม่สิ้นหวังที่วัดปัญญานันทารามแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ สำนักพิมพ์สุขภาพใจขอมอบปฏิทินธรรมคำกลอนพุทธทาสปี 2569 ในวาระ 120 ชาตการท่านอาจารย์พุทธทาสเป็นของขวัญปีใหม่แก่ท่านผู้ชมรายการสนใจทักมาที่เพจ Facebook สำนักพิมพ์สุขภาพใจหรือทักมาที่ LINE @booktime พร้อมแจ้งชื่อที่อยู่ในการจัดส่ง
เป็นกำลังใจ